พงเทพเผยกำลังออกกฎหมายให้องค์กรอิสระแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินมั่นใจเสร็จทันรัฐบาลชุดนี้แน่นอน CTH จับมือ DSI จับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้ากวาดจับโรงแรมร้านอาหารผับบาร์เตือนประชาชนที่ใช้งานอาจเข้าข่ายครอบครองทรัพย์สินผิดกฎหมาย ตำรวจพระโขนงยอมรับเหตุชายสนับมือชกรปภ.หญิง 60 ปีจนยับเป็นเหตุในท้องที่จริงขอเวลาตรวจสอบความคืบหน้าทางคดีด่วนผู้กำกับบอกรอใบรับรองแพทย์ก่อนเรียกผู้ก่อเหตุรับทราบข้อกล่าวหา ลูกหลานสุดปลื้มคุณปู่อายุ 103 ปีเข้าพิธีแต่งงานกับคุณย่าวัย 99 หลังอยู่กินมา 80 ปีเผยพบรักกันตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 จนวันนี้มีลูก 8 หลาน 50 คนเหลน 35 และโหลน 20 คน
คุณปู่นี่ชาวอะไรไม่รู้เลย
อืม ไม่รู้
ข่าวไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าเป็นแต่ดูหน้าแล้ว
ครับ
ไม่น่าจะเป็นคนไทย
แถวๆอเมริกาใต้แถวนั้นมั้ย
เออ
เออ
อยากจะรู้ว่า ทำไม
อ๋อ ทำไมฮะจะขอเคล็ดลับละสิ
มีอะไรฮะ
มีความคืบหน้าเรื่องของเหตุการณ์เครื่องบินสายการบินลาวที่ตกเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงตามหาร่างของผู้สูญหายนะครับก็คาดว่าเสียชีวิตทั้งหมดนั่นแหละ49รายบนเครื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้น ทางคุณเสกวรรณเมธีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกนะครับว่า มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตที่สามารถกู้ศพขึ้นมาได้แล้วทั้งหมดเนี่ย15รายนะฮะแต่ว่าใน15รายนี้ยังไม่ได้มีรายงานว่าเป็น ผู้โดยสารสัญชาติอะไรบ้างเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอยู่นะครับ
อืม
ส่วน คนไทย5รายที่อยู่บนเครื่องนั้นตอนนี้ก็ยังไม่พบศพนะฮะ
อืมครับ
เพราะว่าน้ำเนี่ยเชี่ยวมาก
ลำบากนะลงแม่น้ำโขง
กว่าจะกู้ได้ครับอย่างบางศพเนี่ยฮะ ลอยไปไกลจากจุดที่เครื่องบินตกเนี่ยประมาณ20กิโล
โอ้โห
นะ
คุณธีระมีอะไรฮะ
เอาวันนี้เราปิดท้ายกันด้วยคลิปนะครับ ของนักข่าวชาวสหรัฐคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าเมดิสันบรูคส์เป็นนักข่าวสายบันเทิงของโทรทัศน์ NBC นะฮะตอนนั้นเนี่ยกำลังรายงานสดจากแถวย่านฮอลลีวูดนะฮะก็พูดถึงซีรีส์ของหนังเรื่องหนึ่ง
อ่า
แล้วระหว่างที่เธอยืนรายงานอยู่นะก็มีใครก็ไม่รู้นะแต่งเหมือนกับแจ็คสเปโร่
อ๋อ
นะฮะเข้ามาเอาผมเธอไปดมพยายามจะถามชื่อว่าเธอชื่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นเธอก็ตกใจนะเดี๋ยวลองดูภาพกันนะครับ
อืม
ครับ
Madison Brooks for NBC Entertainment, reporting live from Hollywood Boulevard, where today we are talking to Breaking Bad's biggest fans about the season finale last night, and there was shit! Oh my God, stop it, get off of me!
Hello, what's your name? Who are you?
Get off of me!
Party! Party!
Off of me! Son of a... This is Madison Brooks reporting live from Hollywood Boulevard. We are talking to Breaking Bad's biggest fans about the season finale last night, and there was shit! Oh my God, stop it, get off of me!
Hello, what's your name? Who are you?
Get off of me!
Party! Party!
Off of me! Son of a...
ใจ
เฮ้ย
ทีนี้เธอก็ระแวงหลังเลยนะฮะ
ระแวงหลัง
This is
เธอกลับมาอีกทีก็ยังตั้งสติได้แล้วก็อ่ะกลับไปที่สตูดิโอค่ะ
live from Hollywood Boulevard.
อือหือ
อืม
Today we are talking to Breaking Bad's biggest fans about the season finale last night, and there was shit!
นี่ฮะ
Oh my God, stop it, get off of me!
Hello, what's your name? Who are you?
Get off of me!
Party! Party!
Off of me! Son of a...
ถ้าไม่เมาก็เพี้ยนน่ะ
นี่นะฮะถ้าดูต่อไปเนี่ย
This is Madison Brooks reporting live from Hollywood Boulevard. We are talking to Breaking
อืม
กล้องตัดไปซะก่อน
ตัดไปซะก่อน
ครับ
นะเพราะเธอจะพูดจบให้กลับไปที่สตูดิโอนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะก็เป็นการทำงานที่ ไม่มีโปรดิวเซอร์ออกไปกับนักข่าว
อืม
ไม่มีคนระวังให้ใช่ไหมฉะนั้นมันก็จะเกิดเหตุแบบนี้แหละคนบางทีก็มาเล่นกับนักข่าวมาเดินตัดกล้องอะไรบ้างนะฮะ
ใช่
ครับ
โอ้นี่นะฮะเอาละครับคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ